สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาสูตรบนกัน ลาวพัฒนาสูตรบนก่อนเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวบนผิดดิ แต่เอาสูตรใหม่มาลง ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย บนนะไม่เข้า เอาสูตรเปลี่ยนสูตรทำสูตรใหม่ ใครถูกมากเมื่อคืนนี้ล่างอย่างเดียวดิ ถูกแต่ล่างเนาะบนไม่เข้าอ่ะ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวก็เป็นตัวกลับจ้อย เราต้องกลับด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้กลับนะคะ หลักร้อยก็มาเป็นตัวนี้ซ้ำ น่าจะศูนย์กับหนึ่งว่ามันจะมา เอาปากกาไม่ออก ศูนย์กับหนึ่งน่าจะมาแต่ไม่มา มันมาแปด หลักร้อยมาแปดผิด ได้ศูนย์แปดนี่นะ ถ้ามันเป็นแปดศูนย์นี่ก็ ถ้าเป็นศูนย์แปดนี่ก็ ก็ได้หลักร้อยเลย หลักร้อยก็มา มาก็ไม่เข้าหรอก เพราะว่าเลขล่างเข้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ เลขล่างเราต้องกลับด้วย มันยังแม่นอยู่ มันยังถูกอยู่ มันกลับแล้วนี่มันอยากผิดดิ มันกลับแล้วมันจะอยากผิดเลย เพราะว่ามันกลับแล้ว ไม่ใช่นี่ ตอนนั้นมันมาสู่เจ็ด มันมาออกอย่างนี้แล้วมันจะเป็นตัวกลับทุกทีเลย แล้วเมื่อวานนี้มันก็มาตรงกันอีก มันก็เป็นตัวกลับ อันนี้มันออกศูนย์เจ็ดนะ มันออกหนึ่งเจ็ดเนาะ อันนี้มันออกหนึ่งเจ็ดเนาะ มันมาออกเจ็ดหนึ่ง ก็คิดอยู่นะ ถ้ามันเป็นตัวกลับเหมือนสูตร เหมือนตัวนี้มันก็ มันก็คงเป็นตัวกลับ คิดอยู่ดิ แต่ก็ลงเอาตามตัว เอาตามสูตร เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าให้เลขไม่ถูกก็ทำให้มันถูก <laughs> ก็อยากให้ถูกเนาะ มัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงสูตรนี้ให้ แต่ไม่รู้มันจะเข้าบนหรือล่าง หรือจะไม่เข้า เพราะว่าเลขมันกลับ กลับก็ไม่แน่ แต่ตัวนี้มันยังกลับมาเข้าอีกเนาะ มันออกหนึ่งเจ็ด แล้วมันยังมาออกศูนย์หนึ่งอีก ต้องเข้าแหละ มาดูกันเลย ดูบนก่อนก่อน สูตรใหม่ เอาสูตรใหม่มาลง เอาสูตรที่ถูกนะ ไม่ใช่ว่าจะเอาสูตรที่ผิดลงอีก ลงอีก ถ้ามันผิดอีกเราก็มีหนาวเลย ดูกันเลยย้อนดู ย้อนดู หก ปากกาซื้อใหม่สามอันเขียนได้อันเดียว ลาวพัฒนา อยากให้ เอฟ ซี ถูกเหมือนกันอยู่ แต่แอดถูกอยู่บอกว่าแอดกลับ ก็ซื้อเลขต้องกลับแล้วเพราะจำจำไว้ตอนที่เลขออกสองเจ็ดเจ็ดสองนะ ซื้อสองเจ็ดมันไปออกเจ็ดสองแปดเจ็ดสองโอ้ยหนาวในในเลย ลาวพัฒนาบน จำวันจันทร์ ยี่สิบสองทับเก้า ทับหกแปด เราจะย้อนดูที่สอง หกหก แปดสองแปดโอ้คือเจิดขึ้นไปเต็กอะ ใช้พัน วันเราก็ใช้หลักพันอยู่แต่เราเอาเลข ตัวหลักหน่วยไม่เข้าเปลี่ยนหลักหน่วยใหม่ หมื่น หน่วยบน บวกเก้า อันที่แล้วเลยใช้หมื่นเนาะ ก็ใช้หมื่นใช้สิบบวก บวกเก้าแต่มันผิด เปลี่ยนเลื่อนมาอีกนิดนึง หกบวกแปด หกบวกแปดบวกเก้า แปดละเก้าสิบ แปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ได้สี่ บวกไปหนึ่งแต้มคือห้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม บวกไปหนึ่งแต้มคือสี่ โอ้หลักร้อยมันผิด จะเปลี่ยนหลักร้อยไหมมันผิดผิดแล้วมันก็กลับมาเข้าเหมือนเดิมเลยเลขหลักร้อยนี่ มันผิดไปสองครั้งแล้วเอาหลักร้อยตัวเก่าเลยเนาะ หลักร้อยตัวเก่าก็คือ หก สิบหน่วย หรือมันจะมาตัวเก่า เป็นตัวใหม่ที่มันมาเอาที่ สิบ สิบวงหน่วยนี่มันมามามาเข้า จะเอาสี่ตัวมันก็เยอะเนาะ เอาตัวเก่านี่แหละผิดผิดแล้วมันก็เข้า มันจะเข้าไหมลองดู หรือจะเอาทั้งสี่ตัวเลย ตัวนี้กับตัวนี้ หรือเจ้าตัวนี้กับตัวนี้ เอาทั้งสองเลยเนาะ สองบวกสองเป็นสี่ห้า ห้าสี่สาม ห้าสี่สามเนาะ สองบวกสองเป็นสี่ห้า นี่คือหลักร้อย จับคู่กับสี่สาม สี่สี่ ห้าสาม ห้าสี่ แล้วไปสี่สามเอาที่ห้าเลย สี่สี่สาม ห้าสี่สาม แต่หลักร้อยเราผิด เมื่อที่แล้วเราผิด ไม่เป็นไรเอาใหม่ ตัวนี้นานๆมันผิดที ไม่เป็นตัวกลับ ก็คิดอยู่เลขออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดมันต้องเป็นตัวกลับก็กลับจริงๆ ว่าจะกลับให้ เอฟ ซี อยู่กลัวว่า เลขไม่เข้าก็จะให้มันเข้า มีคนคอมเมนต์มา มาว่าเยอะนะเลขไม่เข้าก็อยากให้มันเข้านี่ ยัดเลยไม่ลง หกศูนย์ ศูนย์ห้า สี่สาม หมื่นบวกร้อย พันบวกร้อย หมื่นบวกหน่วยบวกเก้า ลองสูตรนี้ผิดไหม จะไม่ผิดไหม ก็คือศูนย์ บวกห้า ศูนย์บวกสามบวกเก้า ได้ห้าหก เก้าละสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้สองสาม เอาสูตรอีกสูตรหนึ่งลงไปเป็นบวก บวกเก้านะ สูตร สูตรตัวนั้นบวกเก้า มันก็เลยไม่มีสอง อันนี้มัน แสนบวกสี่บวกเก้ามันเลยไม่เข้าเนาะ อันนี้เอาหมื่นบวกหน่วยบวกเก้า จับคู่ก็คือห้า สอง ห้า สาม หกสอง หกสาม หลักร้อยเราจะใช้ ตัวนี้ก็ได้ดิ ตัวนี้มันมาเข้าในหลักร้อย สี่บวกสาม เจ็ดแปดนี่มันมาเข้าหลักร้อยดิ แต่หลักร้อยของมันจริงๆก็คือหกบวกสี่เห็นบ่ ศูนย์หนึ่งมันมาออกศูนย์แปดเอาตัวนี้เป็นหลักร้อยเลย ถ้าจับทั้งสี่ตัวมันก็เยอะเนาะ ทำไมถึงถูกเอาเปลี่ยนหลักร้อยตัวนี้ เปลี่ยนหลักร้อยตัวนี้ก็คือเจ็ด หกสอง แปด หกสอง ศูนย์ หกสอง หนึ่ง หกสองไปสี่ตัวเลย ไปสี่ตัวเลยนี่ จัดหลักร้อยไปสี่ตัวถูกเลย แปดหกสอง หกสอง ศูนย์ห้าศูนย์ แปดหกสอง เราจะใช้พันบวกร้อย หมื่น บวกหน่วยบวกเก้าคงที่ สูตรที่แล้วตัวข้างล่างผิดเลยเพราะว่า ไปเอาแสนบวกหก ศูนย์บวกแปด ห้าบวกสองบวกเก้าอันนี้ไม่รู้เด้อตัวไหน ย้อนหลังถูกหมดนะคะเดือนหน้าไม่รู้ที่แปด เก้า ห้าแล้วหกเจ็ดเจ็ดบวกเก้าได้หก เจ็ด จับคู่ก็คือแปดหก แปดเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด เอาหลักร้อยของเราก็คือหกบวกสองเนาะ เจ็ดแปดได้แปดเก้า ศูนย์บวกหก หกเจ็ด เอาทั้งหมดเลย หก เก้า หก เจ็ดเก้าหก แปดเก้าหก เก้าเก้าหก นี่นะคะเอาหลักร้อยใส่หมดเลยเพราะว่า งวดที่แล้วมันมาเข้าตัวข้างบน อันนี้มันจะกลับมาตัวเก่าไหมเท่านั้นแหละ จัดไปเก้าหกตัวเดียวเน้นๆบนนะคะบน กันล่างด้วย <laughs> บางทีมันมาล่างเฉยดิ หกเจ็ดเก้านะคะ เก้าเจ็ดหก กันไว้อันนี้กันไว้เฉยๆตัวละ ถ้ามันเป็นเลขหามันจะมาตัวนี้ นี่นะคะสองหาง หกกับเจ็ดอันนี้กันไว้ แต่มันมาเข้าตัวกันเฉยงวดที่แล้วมาตัวนี้แปดเจ็ด ตัวจริงไม่เข้าเลย ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะแค่ไว้ลุ้นลาวพัฒนาบน ลาวพัฒนาบน สองสองทับเก้า ทับหกแปด ชอบกระจัดขัดกระผ่านนะคะ แค่วัยรุ่น ดูคำเตือนจ้า แคปแล้วเนาะ ลงวันนี้บางคนอาจจะลืมนะ อย่าลืมนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ให้ถูก ทุกทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิป สวัสดีจ้า